สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาปลูกข้าวกันนะฮะปลูกข้าวให้ช้างกินนะครับผม ก็ไม่เคยปลูกนะชีวิตก็เป็นครั้งแรกของในชีวิตเลยนะครับ ปลูกนาปลูกข้าวในนาอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็น อ๋อ ทุ่งนาปางช้างแม่สาของเรานี่เองนะครับ ผมที่บ้านตุ้งหลวงเก่านะครับ ผม อันนี้ปลูกข้าวให้ช้างกินนะครับ จะเป็นข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียว สันปะตองนะครับ ก็ นี่ฮะเราก็จะปลูกข้าวก่อนปลูกไว้เป็นนะครับต้องบอกว่าไม่เคยปลูกในชีวิตนะครับอันนี้ครั้งแรกของชีวิตผมเลยนะครับ อันนี้ใช่กี่ต้นมาเนี่ย
โอ้ เอาไปเถอะก็เอาเฮ้ยเยอะกว่านั้น
ฮะเยอะกว่านี้เหรอ แค่นี้
เออประมาณนั้นแหละใส่ไปเถอะ
โอ้โหนะครับ
<laughs> เร็ว
อ๋อ
ๆนี่ป่าเหนียว
เพราะว่าที่บ้านไม่มีนานะครับ ก็เลยปลูกข้าวไม่เป็นนะครับ <laughs> ไม่ไม่เป็นนะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกของชีวิตเลยนะครับผม วันนี้เรามาช่วยกันนะครับควานช้างนะครับ แล้วก็ชาวบ้านที่นี่มาช่วยกันปลูกข้าวในนานะครับ ปลูกข้าวให้ช้างนะครับผม นี่ฮะข้าวในนาแล้วก็ มีชาวบ้านนะครับรอบๆนะครับผม แล้วก็เนี่ยฮะแล้วก็จะมีช้างครับ วันนี้ช้างก็จะมา มาเป็นเอ่อพรีเซนเตอร์นะครับ ช้างเหล่าช้างน้อยนะครับขุนศึกอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมาด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมา ปลูกข้าวกัน เผ่าปากกยอก็มาด้วยนะครับ อันนี้คนไหนโสดเนี่ย
ไม่มีโสด
ไม่มี <laughs> มีอยู่เนาะคนโสดมีอยู่ โอ้นี่สาวสวยนะครับ
ที่ไม่เคยปลูกข้าวนะคะ
<laughs> ไม่เคยปลูกข้าว ครั้งแรกเลยเนาะ
ครั้งแรกในชีวิต
อ่านี่ ครั้งแรกในชีวิต วันนี้มาดูสาวปกยอมาปลูกข้าวในนานะครับ นี่ปลูกข้าวให้ช้างนะครับ นี่นะครับผม โอ้โห มี หมามาด้วยนะครับนี่ช้างอยู่ข้างบนนู่นนะครับผม อันนี้ บ่าวโสดนะครับนี่ฮะคนโสดมาปลูกข้าวด้านนี้นะครับอันนี้ใครโสดพ่องเนี่ย
ก็แบบนี้มันจะเล่น
<laughs>
ไอ้ก็กุย
อันนี้ควานช้างของเรานะครับ วันนี้ก็มาช่วยกันปลูกข้าวนะครับผมนี่ฮะ
เดินเปียอักซี่แล้ว
อืม ช่วยกันปลูกข้าวนะครับในนา นี่ฮะเป็นควานช้างนะครับ ต้องบอกว่าเป็นควานช้าง ครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ก็เต็มใจนะครับ มาปลูกข้าวให้ช้างได้กินข้าวที่เราปลูกนะครับ ผมนี่มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ผม นี่ฮะโอ้โหนะครับ ไปดูสาวๆกันหน่อยนะครับผม อันนี้ก็เป็นชนเผ่าปะหล่องนะครับผม นี่ฮะมาปลูกข้าวเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีลูกหลานควาญช้างด้วยนะครับ เด็กๆนะฮะ คอยให้กำลังใจนะครับ ด้านด้านนอกนะครับผม โอ้โห บรรยากาศสดชื่นมากนะครับ เช้าวันนี้นะครับ ยิ้มหน่อยเหรอ คนงามเหรอเปิ้ลเนี่ย ยิ้มหน่อย โอ้ย คุณยายเรามาปลูกดำนาด้วยนะครับ วันนี้
เจ้า
นี่ <laughs> คุณยายเรา เอ่อวันนี้มาช่วย ช่วยช้างนะครับ ปลูกข้าวให้ช้างได้กินนะครับผม
คุณยายนี่กำลังช่วยช้าง
ยายกำลังช่วยช้าง
เข้าให้ช้าง
ปลูกข้าวให้ช้างนะคุณยายเนาะ
เจ้า
ได้บุญนะครับ วันนี้เรามา ช่วยกันครับสามัคคีนะครับ มาด้วยน้ำใจนะครับ แต่ละคนนะครับผม นี่ฮะ แต่ละคนมาด้วยน้ำใจนะครับ คุณยายเราอายุ คุณยายอายุเท่าไหร่แล้วครับ คุณยาย
อายุหกสิบ
หกสิบปีแล้วเนาะ โอ้ แข็งแรงอยู่เลยนะครับ คุณยายเรา
เจ้า ขอให้แข็งแรงอย่าอยู่สู้ช้าง
แข็งแรงแข็งแรงครับ คุณยาย <laughs>
ปลูกเขาช่วยเลี้ยงช้าง
สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่ในงาน ปลูกข้าวในทุ่งนากันนะครับวันนี้ก็เป็นวันปลูกข้าวนะครับเราก็ได้ช่วยกันนะครับวันนี้นะฮะวันนี้เราก็มามาดูเหล่าช้างน้อยนะครับวันนี้ก็เห็นไหมครับเราช้างน้อยก็พากันไปลง เล่นน้ำนะครับเป็นสักขีพยานในวันนี้นะครับพา เหล่าช้างนะครับ เด็กๆนะครับมาเล่นโคลน แล้วก็เปิดพิธีในการปลูกข้าวในวันนี้นะครับผมอันนี้คือการปลูกข้าวให้ช้างได้กินนะครับเป็นข้าวเหนียวนะครับผม ข้าวเหนียวนะครับเราก็ปลูกแล้วก็ เกี่ยวให้ช้างกินนะครับผมนี่นะฮะ ก็จะมี ช้างน้อยเด็กๆนะครับแล้วก็ ด้านหลังก็จะมีพลายน้อยเห็นไหมครับก็จะมีแต่ พลายน้อยเชือกเดียวนะครับที่หล่อเหลานะครับนอกนั้นก็จะเป็นช้างรุ่นเด็กๆนะฮะอายุสองปีขึ้นไปนะครับผม สามสี่ปีนะครับคุณศึกก็มาด้วยนะครับผม เห็นนะฮะก็จะหลังก็จะมี ชาวบ้านหรือชนเผ่านะครับปลูกข้าวกันนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับผมบรรยากาศที่นี่นะครับครับนี่นะครับผมอันนี้จะเป็นพังออก้านะครับ ช้างน้อยเราอีกเชือกหนึ่งนะครับผมนี่ฮะอันนี้จะเป็นสร้อยฟ้านะครับผม สร้อยฟ้าน้องน้ำทิพย์นะครับนี่น้องทิพย์ลูก ลูกคุณทรัพย์ของเรานะครับผมนู่นนะฮะ อ้าวคุณศึกเราไปอยู่ด้านหน้าแล้วนะครับตอนนี้นู่นนะฮะ อันนี้จะเป็นเพิ่มพูนนะครับผม นี่นะครับบรรยากาศที่นี่นะฮะ เพิ่มพูน นะครับบรรยากาศในทุ่งนานะครับนี่ ชนเผ่าก็ปลูกข้าวกันอยู่นะครับ นะฮะ คุณศึกเรานะครับผม อ่าวันนี้คุณศึกก็ อยู่ในทุ่งนานะครับคุณบานนะครับแล้วก็ ขุนพลนะครับ
โอเคจะ
ปกปักรักษา หมู่ข้าที่ได้มาร่วมงานวันนี้ ขอให้งานนี้เสร็จลุล่วงไปด้วยดี ขอช่วยปกปักรักษาผู้ผู้ทุกคนขอให้ดีมีสุข เออสาธุสาธุสาธุ
เสนอไปนะคะ ในการปลูกข้าวเหนียวเลี้ยงช้างในครั้งนี้นะคะ นอกจากจะมีชนเผ่า มีพนักงาน มีควานช้างนะคะ มีครอบครัว เรายังมีเด็กๆของเรานะคะ เดี๋ยวนะ
คุณศึกครับ
อืมคุณ โอ้ย คุณพอแล้วจะถ่ายวิดีโอจะปิกละโอ้ ลูกเตะ
นี่คุณศึกมาเที่ยวไกลนะครับ บ้านโต้งเลยนะครับผม
มากันสองคนนะ เดี๋ยว
คุณพล คูณทรัพย์นะครับ นี่ฮะ ทองพูน คูณทรัพย์นะครับผม กับควาน อ่านี่เราไปดูช้างใหญ่กันหน่อยนะครับ อันนี้จะเป็นแม่มูลของเรานะครับ อายุมากแล้วนะครับนี่ วันนี้ก็มาอยู่เป็น background นะครับมาเป็นสักขีพยานในการปลูกข้าวนะครับ ก็จะปลูกข้าวให้ช้างกินนั่นแหละครับผม นี่ฮะ นี่พลายน้อยนะครับนี่กับควาน คุณกรณ์นะครับผม โอ้โหหล่อเหลามากนะครับตั้งแต่ตัดงามานี่โอ้โห ครับหล่อมากนะครับ นะคุณกรณ์หล่อจริงๆเลยนะ ควานก็หล่อครับ
เราไม่พอครับ
<laughs> พลายน้อยของเรานะกินหญ้าแบบชิลๆนะครับวันนี้ อารมณ์ดีนะครับ พลายน้อยของเรานะครับหล่อมากนะครับตัดงาเรียบร้อยแล้วนะครับตัดมานานแล้วนะครับ หลังจากที่ ใช้งางัดลงนะครับแล้วก็แตกปลายนะครับก็ตัดเลยนะครับผม ตัดง่ายอยู่นะครับ ให้ตัดง่ายครับไม่ ไม่ ยุ่งยากนะครับเชือกนี้ตัดง่ายว่าง่ายนะครับ นี่กับควานคุณกรณ์นะครับผู้ดูแลนะครับ โอ้โห สุดหล่อ พลายน้อยสุดหล่อของเรานะครับผมเนี่ยควานก็ กาแฟ <laughs> วันนี้ก็แม่มูลครับนี่ฮะพลายน้อยนะครับ หล่อที่สุดที่ปางเราเลยนะครับ คือหน้าสวยงาใหญ่สวยนะครับ นี่ฮะรอบๆนะครับ เป็นแม่มานะครับ อยู่ด้านนู้นนะแม่มา คุณยายคุณศึกนะครับผม เอานะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่ลูกช้างเราจะได้ไปเล่นโคลนกันนะครับ นี่นะครับเด็กๆ
นะคะ ถึงพลายออสนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เราไม่ได้ไปไลฟ์นะคะ เนื่องจากพลายออสตก ก็จะคล้ายๆตกน้ำมันปกติแต่ว่าไม่รุนแรงเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวไม่นานก็หายนะคะ ช่วงนี้ก็ต้องให้แยกอยู่นะคะกักตัวแล้วก็ต้องระมัดระวังดีๆนะคะ อาหารช้างในวันนี้นะคะแอดมินทีมงานนะคะ ยังเตรียมมานะคะเผื่อท่านผู้ชมอยากจะให้น้องๆนะคะ ก็สามารถจะโอนเงินได้
โอ้โห ดูน้องน้ำทิพย์เรานะครับ ใช้ขาแบบเพื่อนถูคันเลยนะครับผม ดู น้องน้ำทิพย์เราเป็นในกลุ่มนี้จะเล็กสุดนะครับ เป็นลูกของน้องคุณทรัพย์ของเรานี่เองนะครับผม
อาบน้ำกันนะคะ ดูพ่อบานนะคะพ่อบานวันนี้หล่อจังเลยค่ะ หล่อจริงๆนะคะพ่อบานบอกว่าคิดถึงนะคะ ก็เลยแย่งลงนะคะ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะคะสงสารพ่อบานว่าพ่อบานวันนี้โอ้โหดูนะคะท่านผู้ชมหล่อ พี่โอ๊คกับจอค่ะ พี่น้อยค่ะพี่น้อย
มอบแล้ว
น้อยเปิดหน้าผากหน่อย จะได้รู้ว่าเป็นน้อยแต่เปิดหน้าผากเลย
ไฟฟ้ากับน้ำ
นี่นะครับ อันนี้จะเป็นน้องน้ำทิพย์กับสร้อยฟ้านะครับสองพี่น้องนะครับ
เลยไม่ได้จำ น้อง
อ่า ดูฮะ
เราก็จะถ่ายทีหลังให้ท่านผู้ชม
รู้สึกว่าสองเชือกนี้สองพี่น้องนี้จะเล่น กันใหญ่เลยนะครับ
เดี๋ยวเวลาสองตัวนี้จะคุ้นเคยกันมากกว่าเพราะว่ามีสนิทกันมากนะ
อ๋อ อ๋อสนิทกันเป็นพี่น้องกันนะครับ
ใช่
อ่า
ติ๊กยายหาตัวมันเอาไป
แอดมินเกือบจำไม่ได้นะคะ น้ำทิพย์นะคะ ดูนะคะ เป็นโคลนหมดเลยนะคะ แล้วก็แฟนที่ไอ้น้องน้องน้ำทิพย์
เนี่ยคุณพลเรานะครับ ไล่สั่งเลย ไล่หาไม่ได้ เอาเพื่อนเป็นเสาให้นะครับถูกคันดูดิ อันนี้คือขุนพลนะครับผมขุนพลนะครับ อ้าวน้องน้ำทิพย์เรา เล่นใหญ่เลยนะครับ <laughs> จำไม่ได้เราเป็นเชือกไหนเนี่ย หน้ามอมแมมมากเลยดูดิครับคุณน้องน้ำทิพย์ของเรานะครับ <laughs> ควานก็มีรางวัลให้นะครับโดยการป้อนอาหารให้เขากินนะครับผม
ถอย ถอย ถอยถอยถอย
นี่ฮะเรามาดูช้างเด็กๆกันหน่อยนะครับนี่ฮะ
เนี่ยความรักที่มีต่อขุนศึกนะพี่อ๋อยมีต่อขุนศึกนะคะเนี่ยพี่อ๋อยจะข้ามตรงนี้ไปนะแต่กี้ไม่กล้าข้ามแล้วอะค่ะ
เด็กๆนะครับนี่ขุน ขุนพลนะครับผมซอยฟ้าแล้วก็น้องน้ำทิพย์ของเรานะครับผม น้องน้ำทิพย์เราไปไหนแล้วนะตอนนี้ โอ้โหมาอยู่ตรงกลางนะครับนี่นะครับ ตัวเล็กสุดครับที่ในกลุ่มเลยนะครับน้องน้ำทิพย์ของเรานะไม่เห็นเลยนะครับผม โอ้อยู่ด้านใน <laughs> ซ่อนอยู่ตรงกลางนะครับ
นะครับงวงนะครับดู
ดู
<laughs> งวงน่ารักมากเลยครับ
โอ้โหแต่ละเชือกดูดิครับ
นะครับ งวงไม่เท่า
งวงสั้นกว่าเชือกอื่นเลยก็ตัวเล็กด้วย <laughs> โอ้นะครับนี่นะครับผม น่ารักจริงๆนะครับช้างน้อยของเรานะครับในคุณพลนะครับผม อ่า นี่น้องน้ำทิพย์ของเรานะครับผม
โอ้น้ำทิพย์ของเราสวยมากเลยครับ น้ำทิพย์สวยมากเลยครับ
โอ้
ที่นั่นก็ต้องมาเสียมาเสียสกูตเตอร์ แม่ก็ฮอก
เอาให้ช้างดื่มน้ำนะคุณซินอ๋อไม่กินไม่หิวไม่หิว
ตามหลักมันจะกิน
ตามหลักจะกินเหรอ
ตามหลักให้มันบนแล้วก็ถอกใส่ปาก
แต่ ถอกใส่ปากได้อ๋อแต่ไม่กิน
นะคะกลับมาดูอีกสามโอ้โหแอดมินมานะคะก็จะเล่นเลยนะคะน้ำทิพย์นะคะ กับ คุณพลค่ะ คุณเจษค่ะ
สร้อยฟ้านะครับผม เอาละครับหลังจากที่เราดูช้างเอ่อน้อยของเราแล้วนะครับเด็กๆแล้วนะครับเราไปดูช้างที่คุณยายกันหน่อยนะครับ คุณยายของเรานะครับด้านล่างนะครับผม นี่ นี่ฮะชนเผ่าก็ยังช่วยกันดำนาอยู่นะครับ ปลูกข้าวให้ช้างกินอยู่นะครับ วันนี้น่าจะทั้งวันนะครับผม เนี่ยวันนี้ก็จะทำให้เสร็จนะดำนาให้เสร็จนะครับ ช่วยกันนะครับผม
ที่เมื่อกี้ได้แบบของช้างรวมๆกันแบบนี้นะ ผมอยากได้ช็อตเนี้ย
นี่นะครับนี่ ควานช้างของเราแล้วก็ลูกลูกควานเองนะครับ นี่ฮะทั้งครอบครัวนะครับ มาช่วยกันนะครับดำนาให้ช้างนะครับ
นั่นนี่
ปลูกข้าวให้ช้างกินนะครับผม
แม่นาได้มีแม่นานาได้มีไปล้าง ตัวแล้วก็ค่อยไปเล่นได้ไหม ป้าป้านาได้มีป้าไปล้างตัว เดี๋ยวจะได้เล่นแล้วนะไปเลยป้า จะกลับไปเล่นไหม ป้า
เล่นน้ำโคลนสนุกอยู่อีกอะ
เราที่อันนั้น
เนาะสนุกอยู่เนาะ
ที่ ละบ้าที่ต่อ
<laughs> เดี๋ยวขอ อ่ะคุณหมอว่าไงครับ คุณหมอ วันนี้เต็มสูตรเลยนะครับ คุณหมอ <laughs> วันนี้คุณหมอเรามาช่วยดำนาด้วยนะครับ ผมปลูกข้าวให้ช้างนะครับ ผมดูฮะ โอ้สนุกไหมคุณหมอครับ ม่วนเนาะ ม่วนขนาดเลย หมออายแล้วก็สู้เหมือนกันนะครับ ดู วันนี้หมออายทั้งหมอเกมนะครับผม นี่นะครับ เราไปดู เนี่ยก็ช่วยกันเยอะเลยนะครับ นี่ครับ ควานช้างเราทุกคนเลยนะครับ มาช่วยกันนะครับ วันนี้นะครับ เด็กๆก็มาสนุกสนานกันด้วยนะครับ ไปดูช้างอาวุโสกันหน่อยนะครับ วันนี้นะครับ นี่ฮะ นั่นไงครับ คุณยายบัวคำ นี่เราไปดูคุณยายบัวคำกันหน่อยนะครับ คุณยาย วันนี้ก็มาเป็น สักขีพยานในการปลูกข้าวในนานะครับ ดำข้าวในนา ปลูกข้าวให้ช้างกินนะครับ ให้ช้างได้กินนั่นแหละครับผมนี่นะฮะ อันนี้จะเป็นคุณยายบัวคำนะครับ ผมสวัสดีครับคุณลุง โอ้ยังกินหญ้าอยู่เนาะ กินหญ้าโม่อยู่นะครับ นี่ จะเห็นว่าช้างกินหญ้าโม่อยู่นะครับ นี่ฮะ ก็ฟันไม่มีแล้วนะครับ ดูจาก อ่า ร่องฟันแล้วก็ หน้าเอ่อหน้าผากด้วยนะครับผม หน้าผากก็จะบางๆผิวหนังก็จะบางมากนะครับผม เป็นแผลง่ายนะครับช้างที่อายุมากนะครับ ขมับก็จะลึกมากนะครับตรงขมับนี้นะฮะ ลึกมากนะครับผมนี่ร่องฟันก็ยุบเลยไม่ไม่เหลือฟันสักซี่เลยลุงเนาะ
ไม่ไม่มีสาร
ไม่มีแล้วเนาะ
ไม่มีสัก
ไม่มีเลยนะครับผม
ไม่มีแล้ว
อายุเท่าไหร่ละคุณลุง
สี่สิบสามอ่ะ
เจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสามปีนะครับคุณยายบัวบัวคำนะครับ กินเยอะไหมทุกวันนี้กินเยอะไหมลุง
วันละสี่
วันละสี่โม่
วันละสี่โม่
สี่โม่นะครับต้องบอกว่าวันละสี่โม่
สี่โม่จ้าพอดีอ่ะ
อ๋อเนาะ สี่โม่ก็คือสี่ สี่โม่เนี่ยฮะ ถังนะครับ สี่ถังแล้วกันนะครับผมนะวันหนึ่งกินสี่ถังนะเต็มถังแล้วใช่ไหมลุงเนาะใส่เต็มเลยเนาะ เต็มนี่เลยวันละสี่ครั้งกินวันไหนบ้างครับลุงตอนไหนบ้างครับ
ที่มีเจ้าที่ชันชาลากี่โมงนี่แล้วมาถึงนี่กี่สองโมงแล้ว
อ๋อนี่สองโมงละอ๋อ
แล้วก็ลงไปชันชาลาแห่งไปสองโมงครึ่งนะ
อ๋อ
โมงนี่
กินอีกอ๋อประมาณสักสามโมงนี่เนาะ สามโมงกินอีก
ประมาณสามโมงโมงนี่แล้ว
อ่าสามโมงก็ พักในการกินนะครับโอ้เนี่ย
เรากินเสร็จแล้วก็สี่สี่สี่โมงไปมานู่น
อ๋อ
เอ๊ะ
<laughs>
ไปเอาเนี่ย
กินหญ้าให้หมดก่อนแค่อยากกินน้ำแล้วกันเนาะ
ที่นี่ที่ดินแล้วกันเฮ้ย
มาแค่เล่นขี้ดินอ๋อ ปล่อยมันเล่นเลย ฮะก็ลุงปล่อยมันเล่นกะ
หมดคนนี้ เดี๋ยวเปียกไปไปได้เดี๋ยวกัน
<laughs> คุณยายอยากจะเล่นคุณลุงว่าไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นเด้อเนาะ
ตรงนี้เจ้า
ไม่ต้องเล่นเด้อกินหญ้าก่อน
ยา时间了ไป 那个
อ่าเดี๋ยวไปอาบน้ำต่อ
ไป拿来把脸包出的那个。
โอ้นะครับนี่คุณยายบัวคำนะครับก็จะมีอีกเชือกอยู่ฝั่งนู้นนะจะเห็นว่าเป็นคุณยายอีกเชือกหนึ่งนะครับ อ่าแม่บุญรวมคุณยายบุญรวมนะครับผมเราอยู่ฝั่งนู้นนะครับ โอเคเราไปหาคุณยายบุญรวมกันหน่อยนะครับ นี่นะฮะนี่คุณยายบัวคำของเรานะครับดู ก็อายุมากแล้วนะครับหุ่นก็จะประมาณเท่านี้นะครับผม ก็กินช้ามากนะครับแต่ละครั้งที่จะกินนี่อันนี้กินกินได้กี่ชั่วโมงแล้วนี่
โอ้ มอละชั่วโมงแล้วกัน
ฮะ
มอละหนึ่งชั่วโมง
โม่ละหนึ่งชั่วโมงอ๋อ นะฮะกว่าจะกินหมดนี่ใช้เวลานานมากนะครับผม
ใช้เวลานานเลย มันค่อยๆกินค่อยๆกินอ่ะมันไม่ไม่ฟานอ่ะ
ก็ค่อยกินเนาะ อ๋อ หนึ่งชั่วโมงต่อหนึ่งหนึ่งโม่
หนึ่งฐาน
หนึ่งถัง
หนึ่งชั่วโมงหนึ่งฐานหนึ่งประมาณ
หนึ่งชั่วโมงต่อหนึ่งถังโอ้โหนะครับ นานจริงๆนะครับผม
นานอยู่
เนาะนานนานนะครับกว่าจะหมดถังหนึ่งใช้เวลาเป็นตั้งชั่วโมงหนึ่งนะครับ นี่ฮะอันนี้คุณยายบัวคำนะครับผม
มาเนี่ย
โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไป
นี่
ไปหาคุณยายพังบุญรวมกันหน่อยนะครับผม
นี่
นี่ฮะ ลุงให้กินอะไรเนี่ยอาหาร เอาอาหารโรยหน่อยนะครับ นี่คุณยายเราก็ดูข้างหลัง เนี่ยอึก็จะเป็นเป็นหญ้าโม่ครับ โอเคนะครับนี่นะครับผมอันนี้คุณยายบัวคำนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ จะไปหาคุณยายบุญรวมกันหน่อยนะครับ นี่ฮะ ก็ยัง ปลูกข้าวให้ช้างอยู่นะครับวันนี้ต้องปลูกให้หมดเลยนะครับให้เสร็จนะครับ นี่นะครับเราไปหาคุณยาย บุญรวมนะครับผมชื่อว่าบุญรวม กับคุณลุงเกษมของเรานะครับ สวัสดีครับคุณลุงครับสวัสดีครับผม อ่า วันนี้
ครับสวัสดีครับ
บุญแม่คุณยายบุญรวมมาด้วยเหรอครับ
ครับผม
แหม นี่คุณลุงเรา
คุณยายบัวรวมมาแต่เมื่อกสองมาแล้ว
อ๋อ อันนี้คุณลุงนี่ดูแลสองเชือกนะอีกเชือกหนึ่งแม่หมูเนาะ
ครับผม แม่หมูครับผม
แม่หมูไม่มาด้วยครับเนาะ
ไม่มาด้วยครับมาแต่แม่บัวรวมตัวมาเชื่อเดียวครับ
บุญรวมเชือกเดียวนะครับ
ครับ
นี่ ก็บุญรวมนี่จะ แล้วก็จะเด่นกับเขาก็คือหูจะฉีกนะครับจะจำง่ายนะครับ หูเขาจะฉีกตรงนี้นะครับ เนี่ย หูเขาจะฉีกนะ นี่นะครับก็จะบอกว่าขมับของเขาก็ ลึกเหมือนกันนะครับเนี่ยฮะ ร่องฟันก็ลึกนะครับบ่งบอกว่าช้าง ไม่มีฟันนะครับผมที่จะบด บดหญ้านะครับผมคืออายุมากแล้วนะครับ อายุเท่าไหร่แล้วครับลุงเนี่ย
อายุหกสิบเก้าปีครับ
อะไรนะครับ
เก้า
หกสิบเก้า
ครับ
อายุหกสิบเก้าปีแล้วนะครับโอ้โหนะครับ แต่ก็แข็งแรงอยู่นะครับ นิสัยดีมาก
ไปไหนค่ะ
อ๋อ โอ้เด็กๆจะไป เอ้ยเอาอะไร <laughs> เอาน้ำ โอเคนะครับนี่จะเป็นบรรยากาศที่ ในนาของเรานะครับผมนี่นะครับผมโดยรอบๆก็จะมีช้างแล้วก็ช้าง คุณยายแล้วก็ช้างพลายช้างเด็กนะครับแล้วก็เด็กๆแล้วก็ควานแล้วก็ ทุกคนวันนี้ก็มาช่วยร่วมด้วยช่วยกันนะครับปลูกข้าวในนานะครับ นำข้าวให้ช้างกินนะครับผม นี่นะครับผม สวัสดีครับนี่นะครับผมวันนี้เราก็มาในนานะครับมาปลูกข้าวให้ช้างนะครับผม เราก็ได้เป็นการช่วยเหลือ ช้างด้วยในการปลูกข้าวและช้างก็จะได้กินนะข้าวเหนียวด้วยนะครับช้างก็จะได้มี มีกินนะครับข้าวเหนียวที่เราปลูกนะครับ พื้นที่เราก็กว้างนะครับเหมาะสมมากที่ในการปลูกข้าวเหนียวให้ช้างได้กินนะครับผมเนี้ย ตอนนี้อยู่คุณยายบุญรวมของเรานะครับแล้วก็ช้างน้อยอยู่ข้างบนนะครับผม เราช้างน้อยนะครับอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็ควานช้างและครอบครัวนะครับก็เด็กๆนะครับมาช่วยกันนะครับ ปลูกข้าวนะครับในวันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าบรรยากาศดีมากครับวันนี้ไม่อากาศไม่ร้อนนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมฝาก ติดตามกันเยอะนะครับโอเคนะครับสวัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับ